คนเราทำอะไรเนี่ยถ้าทำจากใจมันสื่อได้110 คนวันนั้นไปกันประมาณ90 กว่าคน พอได้มีโอกาสใช้เวลา1วันไปดูงานที่ป่อเต็กตึงแล้วเห็นว่าบรรพบุรุษทำอะไรมาบ้างเอ๊ะกลับมาย้อนคิดถึงตัวเองเอ๊ะความจริงเราเองเราก็ควรจะต้องตอบแทนคุณแผ่นดินเหมือนกันนะ
ครับ ต้องมาคุยกับทางประธานอรัญกับเรื่องนี้ว่าสถาบันวิทยาการผู้นำไทยจีนของเราสอนหนังสือร่ำเรียนกันไปแต่กลายเป็นว่ามีจังหวะที่ได้พากลับไปที่มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งด้วย
จริงๆ สุดท้ายเนี่ยต้องถามว่าหลักสูตรวิทยาการผู้นำไทยจีน ก็เป็นหลักสูตรตั้งโดยสถาบันนะครับสถาบันนี้ก็อยู่ภายใต้มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติซึ่งมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติก็คืออยู่ในเครือของปอเต็กตึงในเมื่อเราอยู่ในเครือปอเต็กตึงนะครับก็เลยคิดว่ามีโอกาสเนี่ยผมอยากจะพาเพื่อนๆนะครับพี่ๆที่เรียนวทจทุกรุ่นเนี่ยพาไปที่ปอเต็กตึงหมดอย่างน้อยได้เห็นว่าแหล่งกำเนิดนะครับของปอเต็กตึงเนี่ยเกิดมาจากอะไร
ครับ
ชื่อเต็มๆก็คือฮั่วเคียวปอเต็กเซี่ยงตึงแปลตรงๆตัวก็คือว่าคนจีนพ้นทะเลตอบแทนคุณแผ่นดินด้วยการทำความดีจริงๆ คนที่เป็นนักศึกษาของเราเนี่ยส่วนมากผมว่า 90% นะก็จะมีเชื้อสายจีนนะครับแต่ว่าด้วยความที่ว่าในประเทศไทยมันจะมีลักษณะพิเศษในช่วงที่เราจะห่างหายจากวัฒนธรรมจีนไปเยอะเพราะเนี่ยการที่กลับไปตึงเนี่ยจะได้เห็นว่าคนที่เป็นบรรพบุรุษของคนจีนอย่างรุ่นปัจจุบันเนี่ยเขามาประเทศไทยยังไงเขายากลำบากขนาดไหนเสร็จแล้วเนี่ยด้วยความที่คนจีนเนี่ยวัฒนธรรมคือความกตัญญูถึงจุดที่คนจีนกลุ่มพวกนี้ที่ประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยเขาก็อยากจะตอบแทนคุณแผ่นดินไทยที่ให้โอกาสเขาเพราะฉะนั้นก็เลยสร้างเป็นมูลนิธิป่อเต็กตึงขึ้นมา
ครับ ครับ ครับ
ตัวพวกนี้เป็นเรื่องที่อยากจุดประกายให้รู้สึกว่าเอ้ยผมไม่ได้ต้องการให้ใครมาบริจาคเงินให้ป่อเต็กตึงนะ แต่ผมมีความรู้สึกว่ายามที่อยู่ถึงจุดหนึ่งที่อยู่ไม่เดือดไม่ร้อนอยู่สบายแล้วเนี่ย ถ้ามีโอกาสควรต้องตอบแทนคุณแผ่นดินไหม
ครับ
110 คนวันนั้นไปกันประมาณ90 กว่าคนนะครับใน90
ครับ
กว่าคนเนี่ยผมว่าน่าจะประมาณ70 กว่าคนที่ไม่เคยมาปอเต็กตึงเลยมันมีมูลที่อยู่หลายที่บางครั้งก็สับสนว่าเอ๊ะอันไหนกับอันไหนเป็นยังไงกันก็สับสนนะก็เลยบอกว่ามูลที่ปอเต็กตึงเนี่ยคือมูลที่ปอเต็กตึงที่อยู่ที่พลับพลาชัยนะครับแล้วก็เราเป็นมูลที่ที่ก่อตั้งมา113
ครับ
ปีนะครับแล้วก็เราก็ตอบแทนคุณแผ่นดินมาตั้งแต่สมัยตั้งขึ้นมารัชกาลที่
ครับ
6 เลยเราก็ทำให้อะไรให้สังคมไทยไปค่อนข้างเยอะเป็นเรื่องการจุดประกายครับวันนั้นก็เลยมีการมีคลิปดีๆที่จริงๆมีโอกาสได้ทำคลิปขึ้นมานะเป็นตัวอย่างของคนที่ประสบความสำเร็จแล้วคิดว่าตัวเองอยากจะตอบแทนคุณสังคมยังไงบ้างก็มีการถ่ายคลิปตัวนั้นให้ดู
ทวดผู้หญิง ซึ่งตอนนั้นอายุมากละ 8-90 ก็คิดว่าจะมาอยู่กับหลาน เพราะว่าที่โน่นไม่มีใครละ ก็นั่งเรือมาจากเทงไฮ้ และเผอิญในเรือเนี่ยมีโรคระบาดตาแดง ถูกกักตัวหมดทั้งเรือเลย รวมทั้งทวดผมด้วย ไม่ได้เตรียมว่าจะต้องอยู่ในเรืออีกเดือนหนึ่ง สุดท้ายทวดก็เล่าให้ฟังว่าที่รอดตายได้ เพราะว่ามูลนิธิป่อเต็กตึงเนี่ยจัดข้าวต้มไปให้ทั้ง3มื้อเลยวันหนึ่ง วัฒนธรรมจีนสอนลูกสอนหลานว่าถ้าใครมีบุญคุณกับเราเนี่ยเราต้องตอบแทนถือกันมาเป็นพันปี
ผมเกิดมาพ่อผมก็เป็นประธานโปรเต็กตึงแล้ว มักจะพาผมไปไหนไปไหนด้วย ก็เห็น ว่าสิ่งที่พ่อทำคืออะไร ผมก็เชื่อว่าการที่พ่อผม ทำตัวอย่างเนี้ยเพราะว่าเขาเคยลำบากมาก่อนมาจากเมืองจีนเนี่ยเขามาตัวเปล่างานทุกอย่างต้องทำหมดหนังสือยังอ่านไม่ออกเลยสรุปแล้วก็คือ รู้ว่าความลำบากคืออะไรเมื่อก่อนนี่ป่อเต็กตึงนี่ เอาเงินมาจากเจ้าสัว พอพ่อผมทำได้พักนึงเนี่ยได้รับเงินบริจาคเยอะเพราะทุกคนเห็นว่าตัวเนี้ยเอาไปช่วยคนที่เดือดร้อนจริงๆ เขาบริจาคแล้วเนี่ยเขาแน่ใจคือป่อเต็กตึงสำหรับผมเปรียบเสมือนสะพานบุญ
หลังจากนั้นผมก็ดูเรื่องของการรีวิวเป็นยังไงบ้าง ก็ปรากฏว่า ผลของคะแนนเนี่ยรีวิวสูงมากนะ ก็จะมีคนเขียนเข้ามาว่าพี่อรัญเวลาเล่าเรื่องของปอเต็กตึงเนี่ย inner มาเต็ม ก็ทำให้เกิดความสัมผัสได้ความมุ่งมั่นของเราในเรื่องนี้ที่จะทำขณะเดียวกันในส่วนที่เป็นช่วงดูงานก็คือการไปไหว้หลวงปู่ไต้ฮงนะครับที่ศาลเจ้าไปดูสาธิตเครื่องไม้เครื่องมือของปอเต็กตึงในการช่วยเรื่องกู้ชีพกู้ภัยรวมทั้งไปชมหอประวัติไอ้ช่วงนั้นคะแนนสูงสุดเลยตั้งแต่เปิดหลักสูตรมาคือผมเชื่อว่าจริงๆคนเราทำอะไรเนี่ยถ้าทำจากใจมันสื่อได้คนฟังก็ฟังได้นะครับว่าเราพูดจากความเป็นจริงเพราะว่าวิทย์เองก็เรียนวมทจเวลาที่ผมเล่าเรื่องของ
ครับ ครับ ครับ
สาเหตุการก่อตั้งหลักสูตรผมเลยเชื่อว่าอะไรก็ตามที่เราพูดจากใจพูดจากความเป็นจริงเนี่ยมันก็สะท้อนนะครับออกมาได้
ครับ เรียกว่าวันนั้นถือว่าประสบความสำเร็จแล้วก็คุณอรัญเองก็ได้ทำหน้าที่ของสะพานบุญ
ครับ
ในการถ่ายทอดแล้วก็หลายคนก็น่าจะกลับไปมีความคิดว่าน่าจะตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน
ครับ ใช่ใช่มีฮะจริงๆวันนี้เองเนี่ยก็มีหลายคนในรุ่นก็บอกว่าพี่อยากจะบริจาคอันนี้สินค้าอันนี้เป็นสินค้าของเขา
ครับ
หลอดฟงหลอดไฟบอกว่าต้องใช้เท่าไหร่ยังไงอยากจะบริจาคให้ปอเต็กตึงบางคนอยากจะบริจาคนู่นบริจาคนี่ มีเยอะเลยนะครับ
คือส่งผลทันทีเลย
ทันทีพอเขาเข้าไปเห็นปั๊บเนี่ยแล้วผมว่า
ครับ
เวลาเข้าไปแล้วเนี่ยบางทีคนเราบางทียุ่งกับหน้าที่การงานจนบางทีลืมคิดไปว่ามันยังมีมิติตรงนี้อยู่ที่ควรจะใส่ใจกับมันพอได้มีโอกาสใช้เวลา1วันไปดูงานที่ปอเต็กตึงแล้วเห็นว่า บรรพบุรุษทำอะไรมาบ้างเอ๊ะกลับมาย้อนคิดถึงตัวเองเอ๊ะความจริงเราเองเราก็ควรจะต้องตอบแทนคุณแผ่นดินเหมือนกันนะก็เหมือนเปรียบเหมือนเป็นสะพานบุญจริงๆนะครับมีโอกาสได้เริ่มต้นในการที่จะทำให้หลายๆอย่างที่เขาอาจจะลืมเลือนๆไปเนี่ยได้กระตุ้นให้นึกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ครับ ครับ ครับผม หลายคนสอบถามเข้ามาว่าอยากจะเข้ามาเป็นส่วนร่วมของหลักสูตรวิทยาการผู้นำไทยจีนเหลือเกินตอนนี้ท่านประธานนั่งอยู่ตรงนี้แล้ว
ครับ
ถ้าคนที่รอที่จะมาสมัครในรุ่นต่อไปเขาอยากถามว่าจะได้อะไรกลับไปบ้างอยากให้ช่วยสรุปสั้นๆนิดนึงครับ
คือผมอาจจะบอกว่าจริงๆถ้าพูดถึงหลักสูตรวทจเนี่ยผมชื่นใจมากเลยนะ เราเปิดรุ่นผู้ใหญ่มาตอนนี้รุ่นที่6 feedback มันดีมากเนื่องจากว่าหลักสูตรในประเทศไทยมีเยอะได้ฟังภาพสะท้อนเวลาที่นักศึกษาออกไปข้างนอกนั่งคุยกันหลายๆคนก็อาจจะเคยเรียนมาหลายหลักสูตรเขาบอกว่าหลักสูตรวทจเป็นหลักสูตรที่ดีมากเขาเองเนี่ยเขารู้สึกว่ามาเรียนไม่เสียเวลา ส่วนที่ 2 ผมว่าหลักสูตรวทจเนี่ยเป็นหลักสูตรที่เราคัดกรองคนค่อนข้างเข้มนะครับผมจะพูดเสมอว่าผมไม่ได้คัดกรองคนที่ฐานะนะครับหรือว่าไซส์ของบริษัท
ครับ
ผมเนี่ยอยากจะคัดคนที่มี EQ ที่ใกล้เคียงกัน คนที่มีความคิดในแนวเดียวกัน
มีใจ
อยากรู้เรื่องจีนนะครับแล้วก็สนใจเรื่องจีนหลักๆเนี่ยคนที่ไม่ด่างพร้อย คนที่สนใจเรื่องนี้จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมีคณะกรรมการนั่งสัมภาษณ์คือนอกจากกรองในรายชื่อขึ้นมาแล้วเนี่ยจากใบสมัครแล้วเนี่ยหลังจากที่ผ่านขั้นตอนแรกและขั้นตอนที่ 2 คือเราเชิญเข้ามาสัมภาษณ์ one by one ทีละคนทีละคนตัวตัวทีละคนแล้วก็มีคณะกรรมการนั่งก็ถามว่าทำไมถึงสนใจและคิดว่าจะได้ประโยชน์อะไรจากการเรียนต่างๆเนี่ยมันทำให้ได้คนที่ศีลเสมอกัน
ตัว ครับ ครับ
ทำให้ในรุ่นเนี่ยเวลามาเจอจะเจอเหมือนคล้ายๆกับว่าเออทำไมคนนี้คิดเหมือนเราเลยทำไมคนนี้เนี่ยถูกจริตกับเราทำให้เราได้เพื่อนใหม่ๆที่ดี
โดยสรุปคือว่าสังคมดีความรู้แน่นแล้วก็เรื่องของหัวจิตหัวใจเนี่ย
ใช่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 
มาเต็มๆนะครับ
ใช่ครับใช่
โอเค
ครับ